สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ปุ้มเองนะคะพี่ปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะพี่อยากจะบอกน้องๆนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ยขอให้ทุกคนใช้เงินอย่างรู้คุณค่าเรื่องการเรียนเป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างพี่เองเนี่ยสมัยตอนเด็กๆค่ะพี่รักเรียนมากเลยพี่เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ชอบการเรียนไม่เที่ยวเตร่นะคะแล้วก็เตือนด้วยนะคะช่วงนี้น้องๆคะเราอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะอืมอย่าไปเล่นสนนะคะแหม่ปีนโป่งปีนป่ายอะไรเนี่ยก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับขี่ก็ต้องระวังนะคะน้องๆถ้าเกิดว่าล้มขึ้นมาหัวร้านข้างแตกมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสียการเรียนนะคะต้องระวังนะคะอะไรคะหัวหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร โอ้ยเออเอออืมยังไงอะ กลับมาค่ะกลับมาฟังพี่ต่อฟังพี่ต่อนะคะขอให้ตั้งใจเรียนการเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเรียนจบแล้วเนี่ยอยากจะทำอะไรค่อยว่ากันอยากจะเป็นแบบพี่หรือไม่เป็นแบบพี่พี่ก็ไม่ว่าแต่ว่าอวยพรทุกคนนะคะเรื่องเรียนสำคัญที่สุดนะคะ
สวัสดีครับน้องๆครับพี่เหยี่ยวเบิร์ดณัฐพงษ์มูฮัมหมัดจากช่องเจ็ดสีนะครับเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีน้องๆต้องเป็นเด็กดีนะครับตั้งใจเรียนนะครับเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เล่นกีฬาและไม่พึ่งพายาเสพติดนะครับจากใจเหยี่ยวเบิร์ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าพี่จอยจรนันท์เขตพงศ์นะคะ
พี่ปูนช่อฟ้าเหล่าอารยะค่ะ
และ
พี่เกตสิริกุลอัฏฐปัญญาพลค่ะ
พวกเรามาจากรายการอะไรคะพี่เกด
เด็ดข่าวเด่นบ่ายสามโมงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนมีอะไรมาฝากน้องๆด้วยค่ะ พี่เกดก่อนเลย
ใช่แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากกำลังใจให้น้องๆนะคะ หลายคนเนี่ยที่รู้สึกว่าเอ๊ะท้อแท้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหนื่อยเหลือเกินนะคะก็อยากจะบอกน้องๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย
อืม
เพราะว่าเรามีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น คือได้ฝึกประสบการณ์ไปก่อน
อืม
ทีนี้นะคะก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีเลย พอเข้าทำงานจริงๆ เราก็จะมีโอกาสมีประสบการณ์การทำงานมากกว่าคนอื่นด้วยนะคะ
อืม อ่า พี่เกดไปแล้วอ่ะพี่ปูนบ้าง
อ่ะส่วนใครหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะเรียนหนังสืออย่างเดียว อันนี้ยิ่งมุ่งมั่นได้เต็มที่โฟกัสได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรื่องการเรียน อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้หน้าที่เราก็คือการเรียนหนังสือ ทุกอย่างต้องมาทีหลังการเรียนนะ แล้วเราก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ งานในครอบครัวช่วยเหลือได้เนี่ยฝึกหัดไปก่อน เหล่านี้มันเป็นพื้นฐานชีวิตนะคะ ก่อนที่เราจะก้าวต่อไปในสังคมการทำงาน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีความฝันอยากจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนพี่ๆ ทั้ง สาม คนรวมถึงพี่ๆ คนอื่นๆนะคะ ถ้าหากว่ารู้ตัวแล้วนะคะ เริ่มฝึกได้ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ พูดภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะ หรือว่าฝึกความกล้าแสดงออกมานะคะ การแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยแน่นอนค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงพี่ๆ เองก็ชื่นชม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วน้องๆ ก็จะมีต้นทุนชีวิตเหมือนที่พี่ๆทั้งสองคนบอกเอาไว้ ยังไงก็สู้ๆนะคะ พี่ๆทั้งสามคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ